ท่ามกลางเสียงแตรสนั่นและรถติดยาวเหยียดในกรุงเทพที่ดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด หมูยอ ฮัสกี้หน้าหล่อในเสื้อวินสีส้มเบอร์1กำลังบิดคันเร่งสุดแรงเกิด โดยมีกะทิ แมวส้มหน้าเหวี่ยง สวมหมวกกันน็อกจิ๋วหมอบตัวต่ำซ้อนท้ายเหมือนนักบิดมือโปร สายตาของหมูยอแน่วแน่ระดับพระเอกหนังแอคชั่น เขามุดซ้ายปาดขวา เอียงรถเข้าโค้งเฉียดล้อรถเมล์ยักษ์ไปเพียงมิลลิเมตรเดียว จนพื้นถนนแทบลุกเป็นไฟ กะทิเกาะไหล่แน่น พยายามชูอุ้งเท้าชี้ไปที่นาฬิกาข้อมือจิ๋วที่นับถอยหลังอย่างบ้าคลั่ง ลมพัดหูสะบัดผ่านตึกสูงและควันท่อไอเสียไปอย่างรวดเร็ว ราวกับโลกทั้งใบกำลังจะแตกสลาย รถทุกคันต้องหลีกทางให้ความเร็วแสงของคู่หูนักซิ่งคู่นี้ ที่ดูเหมือนกำลังแบกชะตากรรมของประเทศไว้บนบ่า เหลืออีกเพียงแค่ 10 วินาทีสุดท้าย หมูยอเบรกดังเอียดสะเทือนไปทั้งหน้าห้างดัง กะทิกระโดดตัวลอยพุ่งไปที่หน้าตู้คิวร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างเจ้าดัง แล้วใช้อุ้งเท้าตะปบปุ่มรับบัตรคิวใบสุดท้ายได้ทันเวลาพอดีเป๊ะ ภารกิจระดับชาติที่เสี่ยงตายมาทั้งหมด ก็เพื่อการได้กินเนื้อย่างพรีเมียมก่อนคิวเต็มเท่านั้นเอง พี่วินฮัสกี้กับแมวส้มสู้ชีวิตทำสำเร็จแล้ว เตรียมล้างท้องรอรับความอร่อยได้เลย